พาณิชย์จังหวัดชัยภูมิจัดแถลงข่าว จัดงานสุดสัปดาห์ผ้าทออีสาน อีสานแฟชั่นวีค และเกษตรแฟร์พญาแลเฟสติวัล โดยวันนี้ที่ชั้น สอง โรบินสันไลฟ์สไตล์ชัยภูมิ เปิดเวทีการแถลงข่าวการจัดงานสุดสัปดาห์ผ้าทออีสาน อีสานแฟชั่นวีค และเกษตรแฟร์พญาแลเฟสติวัล โดยมีทางด้านนายสมบัติไตรศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานการแถลงข่าว โดยมีนางศศิพิมลมงคลพาณิชย์จังหวัดชัยภูมิในฐานะแม่งานให้การต้อนรับ รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทางด้านนายอารามโรวีระนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนายอัครแสนคีรีโลวีระที่ปรึกษานายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินายธิวราวิทนากรนายกเทศบาลเมืองชัยภูมิให้เกียรติร่วมงาน การแถลงข่าวในครั้งนี้ รวมถึงแขกผู้มีเกียรติจากหน่วยงานต่างๆอีกหลายภาคส่วน งานสุดสัปดาห์ผ้าทออีสาน อีสานแฟชั่นวีค มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้เพื่อส่งเสริม พื้นที่ที่มีศักยภาพและภูมิปัญญาด้านผ้าทอ เป็นอัตลักษณ์ เปิดช่องทางการตลาดและเพิ่มโอกาสด้านการตลาดอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างศักยภาพผ้าทออีสานให้เป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทางด้านงานเกษตรแฟร์พญาแลเฟสติวัลมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตร ผลิตภัณฑ์เกษตรปลอดภัยให้มากขึ้น เพื่อประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตรอินทรีย์ปลอดภัย จังหวัดชัยภูมิให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการสร้างรายได้ จากการจำหน่ายและเชื่อมโยงสินค้าเกษตรอินทรีย์ปลอดภัย โดยกิจกรรมที่น่าสนใจภายในงานสุดสัปดาห์ผ้าทออีสาน อีสานแฟชั่นวีค ท่านจะได้พบกับกิจกรรม การแสดงผลงานการออกแบบสร้างสรรค์จากผ้า การจัดงานแสดงจำหน่ายสินค้าจำนวนกว่า สี่สิบคูหา
ร่วมกับ ภาคส่วนที่จะมาช่วยส่งเสริม
การเดินแบบ แสดงแฟชั่นผ้าทอผ้าไหม การแสดงจากศิลปินนักแสดงการประกวดแต่งกายผ้าไทยสวยงาม รวมไปถึงการจัดแสดงสินค้าทางการเกษตรอีกมากมายหลายรายการ โดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ที่บริเวณชั้น สอง และลานจอดศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ชัยภูมิ
ค่ะอย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าลายผ้าแต่ละลายมีอัตลักษณ์ของเขา
ให้เป็นตัวอย่างกับ ผู้ที่เข้ามาชม
ซึ่งบางท่านเนี่ยเวลาที่เราไปซื้อผ้าไทยสังเกตไหมว่าเราจะมีคำถามที่ต่อยอดกันไปอีกว่า
ว่าผ้าไทยแบบไหนสวย ผ้าไทยแบบไหนที่เหมาะกับเรา ก็จะได้ไปหาซื้อมาใส่นะครับ เพราะผ้าไทย
ทำไมผ้าผืนนี้ราคาหลักหมื่นทำไมผ้าผืนนี้ราคาหลักแสนเพราะว่าเขามีในเรื่องของอัตลักษณ์แล้วกว่าจะได้ที่
ไม่ได้มีเฉพาะผ้าฝ้ายอย่างเดียว นะฮะ มี มีทั้งผ้าไหม นะครับ มีทั้งผ้าพื้นเมือง นะครับในผ้าไทยต่างๆนะครับนี่คืองานที่หนึ่ง
ลวดลายมานั่นเอง อย่างที่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดได้บอกไปค่ะ
ส่วนงานที่สองก็คือจะเป็นงาน
มาที่ท่านผู้อำนวยการค่ะศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดชัยภูมิกันบ้างค่ะ
พญาแลเกษตรแฟร์นะครับซึ่งจะเกิดที่ ลานจอดรถของ
และสำหรับหน่วยงานของเราค่ะมีการส่งเสริมผู้ประกอบการในเรื่องของผ้ายังไงบ้างคะสำหรับในงานนี้ค่ะ
โรบินสันนะครับเวลาเดียวกัน นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ พวกสินค้าทางการเกษตรเกษตรอินทรีย์นะครับซึ่ง
ในส่วนของศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติชัยภูมินะคะ
เราก็จะเอามาจากทั้งภาคอีสาน
เราก็ขออนุญาตแนะนำหน่วยงานนิดนึงนะคะเราเป็นหน่วยงานในสังกัดกรมหม่อนไหมนะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
และ ในส่วนของจังหวัดชัยภูมิ มาออกบูธเหมือนกันเช่นกันทั้งหมดยี่สิบหกบูธ นะครับและในงานนี้จะมีนิทรรศการ
สถานที่หน่วยงานเราจะตั้งอยู่ที่
เส้นทางสายไหม
ทางจาก
นะครับเส้นทางสายไหมก็หมายความว่าการเกิดขึ้นของ
ชัยภูมิเป็นน้ำตกตาดโตนนะคะตรง สี่แยกชวลการนะคะร่วมมือกับ
ไหมที่จะเอามาทำผ้าเกิดขึ้นอย่างไร
สำนักงานวัฒนธรรมนะคะก็
เริ่มตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
ภารกิจของเรา
ทั้งจะมีโฟกซอง
นะคะแล้วก็ รวมถึงเราก็จะมีภารกิจในส่วนของการอนุรักษ์คุ้มครอง
มาแสดงในช่วง เวลาตอนห้า บ่ายสามโมงเย็นถึงห้าโมงเย็น
นะคะพันธุกรรมหม่อนไหมแล้วก็นวัตกรรมติดตามตรวจสอบรับรองมาตรฐานด้วยนะคะ
ของทุกวันครับ ก็ขออนุญาตเชิญชวน พี่พ่อแม่พี่น้องของจังหวัดชัยภูมินะครับ
แล้วก็ รวมถึงส่งเสริมและพัฒนาอาชีพใหม่ๆให้กับเกษตรกรนะคะ
มาให้กำลังใจ กับผู้ประกอบการนะครับหรือ
แล้วก็ ส่งเสริม
มาหาคัดเลือกเลือกสรร
ให้ความ
สินค้าที่ตัวเองต้องการ
เกษตรกรหรือผู้ที่สนใจที่จะเข้าสู่อาชีพด้านใหม่
ในส่วนสินค้าต่างๆที่ คิดว่า
นะคะ
หาจากที่อื่นไม่ได้ลองมาหาดูที่นี่
สำหรับ ภารกิจของเรานะคะก็จะเกี่ยวข้องกับ
อาจจะมีสินค้าจากที่นี่ ในส่วนที่ตนเองต้องการไม่ว่าจะเป็นผ้า
กิจกรรมของผู้ประกอบการนะคะหรือเกษตรกรนะคะ
หรือไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางการเกษตรครับขออนุญาต
อย่างเช่น อันนี้ต้นน้ำกลางน้ำ
กราบเรียนเชิญครับผม
ภูมินะคะ
ในเรื่องของมาตรฐาน
เราจัดงานนี้โดยความร่วมมือของภาครัฐและเอกชนทุกภาคส่วนนะคะ
ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์นะคะอย่างเช่นในเรื่องของหม่อนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ
ตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์และจังหวัดชัยภูมิเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะที่เรา
ให้การรับรองแปลงหม่อน ซึ่งเป็นจี เอ็มพี กับบี ซี นะคะซึ่งในส่วนของหม่อนก็จะมี
อยู่ช่วงโควิด แล้วก็ตอนนี้มีการ
หม่อนสำหรับที่จะมาเลียไหนะคะ
เปิด
ส่วนหนึ่งแล้วส่วนหนึ่งก็จะต้องไปใช้สำหรับ
ผ่อนคลายนะคะเราจึงจัดงานนี้
ผลิตผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะอย่างเช่นชาหรือว่าที่
กิจกรรมทั้งสองกิจกรรมที่เราปักหมุดที่โรบินสันนะคะชัยภูมิเปิดตัวปักหมุดตั้งแต่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก
ก็ไม่ใหม่มากนะคะแต่ก็มีความน่าสนใจนะคะแล้วก็ ในเรื่องของมาตรฐานของเส้นไหมนะคะอย่างเช่นในเรื่องของ
เราจะมีขายทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะคะแล้วก็อยากจะนำเรียนพี่น้องประชาชนว่า
เส้นไหม จีไอ นะคะ อันนี้ก็ซึ่งเรา
คนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมบูธที่มาจากต่างจังหวัด
จะผลิตโดยอิงกับ
ทั้งหมดนะคะเรามีการตรวจเรื่องของความปลอดภัยด้านโควิด
เขาเรียกอะไรนะ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็รับรองเส้นไหมอย่างเช่น
มีการฉีดวัคซีนสองเข็มขึ้นไปแล้วก็ทุกคนต้องมี
พวกมาตรฐานเส้นไหมชนิดต่างๆ เพื่อให้ได้เส้นไหมมาตรฐาน
การตรวจ antigen test นะคะ
มาสู่กระบวนการของการผลิตผ้าต่อไปนะคะแล้วก็เสนออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนเข้าร่วมงาน ซึ่ง ปลอดภัยแน่นอนนะคะทุกท่านนะคะ ช่วงปีใหม่นี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เชิญ
เราก็จะไม่ให้ผ่านการรับรองนะคะ ก็นอกจากนี้นะคะ
ชมสินค้าและเลือกซื้อได้เลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ในส่วนของกระทรวงนะคะหลังจาก